ทำอะไรบ้าหรือเปล่า เค้กขนมหมาอะไรเนี่ยเวอร์ว่าบ้าอะไรเงี้ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย เราจัดงานแต่งงานหมา เราก็จะทำของชำร่วยให้ ถ้าเกิดสมมติคนยังซื้อหมาเพิ่มขึ้นอยู่ ก็แปลว่าเขาก็ต้องกินอาหารกินขนม ลูกค้าเราที่เขาใช้จริงจังเป็นหลักหมื่นนะคะ ต่อเดือนเขาจ่ายค่ะเขายอมจ่าย ขนมเนี่ยที่อยู่ในท้องตลาดในสมัยนั้นเนี่ยเป็นขนมที่แบบสีสีมันแข็งมากก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการทำขนม ตอนนั้นก็คือพอทำออกมาใช่ไหมก็ล้มลุกคลุกคลานหนักมาก เพราะตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้เป็นตลาดที่ใครก็ได้เข้าได้ น้องหมาพูดไม่ได้ว่าฉันชอบฉันไม่ชอบ ครั้งแรกผลิตตัวบิสกิตออกมาตัวหนึ่ง ก็เลยเดินเข้าไปใน pet shop เป็นเจ้าที่ดังมากในสมัยนั้นจะเน้นในเรื่องของวัตถุดิบมากๆ เราจะใช้ทุกอย่างที่เป็นของสดซื้อตับหมูชั่งกิโลมาจากตลาดอย่างนี้เลยอะซื้อปลาเป็นๆทั้งตัวเอามาแล้วก็ค่อยแล่ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เรา ซึ่งเราก็เลยบอกบอกว่าเราทำอันนี้มาหมาเราชอบ เราอยากจะขายคุณสนใจไหมผ่านจากนั้นไปน่าจะประมาณสักสามเดือนนะจนเราลืมว่าเราเอาไปแล้วอ่ะเขาโทรมาว่าวันที่เขาสนใจอ่ะแล้วเราอ่ะก็ดีใจที่ได้เราเราอ่ะได้รับออเดอร์แต่หลังจากนั้นน่ะมันก็จะมีความท้าทายเยอะมากเช่นเราไม่มีกำลังผลิตที่มากพอเราไม่มีจุดเปลี่ยนเรามีแต่ความอดทน คือแบรนด์เราอ่ะเราโชคดีตอนหุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งอ่ะเขาเป็นดีไซเนอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ดีไซน์ทุกอย่างได้ดีมากได้สวยมากตั้งแต่วันที่ทุกคนน่ะมาหยิบของมาหยิบจับของเราแล้วหัวเราะว่าทำอะไรบ้าหรือเปล่าเค้กขนมหมาอะไรเนี่ยเวอร์ว่าบ้าอะไรเงี้ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย จนจุดที่ทุกคนก็เริ่มแบบเฮ้ยมันคือ clean food นี่ clean food ของหมาเหรอเกือบสิบปี แล้วก็เราก็มีลูกค้าประจำเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เรามี Product ของเราก็จะมีพวกเป็น snack สำหรับน้องหมาเค้กวันเกิดเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเราก็ยังจะมี service ที่คู่กับเค้กอีกเช่นตกแต่งจัดงานวันเกิดเป็นเป็น snack box สำหรับน้องหมาเวลาเขาจัดกิจกรรมเราจัดงานแต่งงานหมา เราก็จะทำของชำร่วยให้ไอเดียคาเฟ่ของเราไม่ได้เป็นคาเฟ่ที่ pet friendly แต่เราเป็นคาเฟ่ for pet คือเราอะเป็นร้านที่ให้น้องหมาทำเหมือนน้องหมาคือคนน้องหมาเดินเข้ามาในร้านปุ๊บรับอะไรดีคะเดินมาเลือกที่ตู้ได้เลยอุ่นเสร็จเสิร์ฟใส่จานให้น้องเลยเป็นของน้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเค้กก้อนเล็กๆไม่เกินสองร้อยเลยค่ะตัวผลิตภัณฑ์ที่เฟิร์นใช้คำว่า snack หรือขนมของเราอะโภชนาการมันอะเทียบเท่ากับอาหารของสุนัขเลยเพราะว่าเราจะเน้นเป็นโปรตีนซะส่วนใหญ่เนื่องจากว่าคนที่เข้าใจคำว่าขนมอะคืออ้วนคือไม่ดีเราก็เลยทำอีกใหม่อีกเซตหนึ่งเลยเป็นเมนูอันนี้เป็นข้าวเลยละกันอะตอนแรกเลยตั้งใจว่าเป็นเมนูที่เสิร์ฟในร้านเราอย่างเดียวปรากฏว่ามันติดตลาดลูกค้าเริ่มโทรมาสั่งซื้อเป็นแพ็คใหญ่สามสิบห่อหกสิบห่อแล้วมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์หลักของเราไปเลย ตอนแรกตลาดไม่เข้าใจอีกแล้ว <laughs> โทรมาหาวันหนึ่งเป็นสิบสิบสายเลย มีน้องหมาให้เล่นไหม ตอนนี้หายไปแล้ว <laughs> นั่นน่าจะหมายความว่าคนเข้าใจมากขึ้น ในตลาดน้องหมาเนี่ยเฟิร์นว่าจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจ เจ้าของที่เข้ามาใช้บริการของเฟิร์นเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์เขาอะและลูกค้าเฟิร์นไม่ฉาบฉวยเลย ไม่มีลูกค้าเป็นกลุ่มที่แบบมาเพื่อถ่ายรูปเช็คอินแล้วไป ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทำการศึกษามาดีก่อนแล้ว ก็จะเป็นลูกค้าประจำสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำคอนเทนต์อธิบาย ในเรื่องของส่วนผสมวิธีการเลี้ยงน้อง เราจัดกิจกรรมกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์จะให้ลูกค้าของเรามาเข้าร่วมเวิร์กช็อป แบรนด์เราน่าจะเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่ running อยู่ในท้องตลาดที่ผลิตทุกอย่างด้วยเนื้อสัตว์ที่เป็นคุณภาพเดียวกับคนกิน เช่น เนื้อไก่ เราใช้เฉพาะสันในไก่ที่เป็นฮอร์โมนฟรี ใช้เนื้อไก่แท้เป็นเนื้อสันในไก่ล้วน เราจะไม่มีโครงไก่ ไม่มีหงอนไก่ ไม่มีเส้นเลือดไก่ ไม่มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องเลย ของทะเลเราทั้งหมด เรามาจากประมงชาวบ้าน น้องหมาจมูกเขาดีมากนะ แต่ลิ้นเขาเนี่ยห่วย คุณไม่ต้องไปปรุงรสอะไรมากให้เขาหรอก แต่กลิ่นสิ มันจะต้องดี ลูกค้าเราที่เขา ใช้อย่างต่อเนื่อง ใช้จริงจัง เป็นหลักหมื่นนะคะ ต่อเดือน เขาจ่ายค่ะ เขายอมจ่าย สมัยก่อนเนาะ มีแบรนด์เราแบรนด์เดียวที่ทำ ทุกคนเดินมาหัวเราะหมดเลย เค้กหมา เค้กหมา ตอนนี้เห็นว่ามีหลายเจ้ามากในท้องตลาด เรามีจุดยืนที่ชัดเจนว่าลูกค้าที่มีน้องหมาใหม่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ ที่นิยมคือซื้อน้องหมานำเข้า ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณแสนถึงสองแสนอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติคนยังซื้อหมาเพิ่มขึ้นอยู่ ก็แปลว่าเขาก็ต้องกินอาหารกินขนม